บวชได้สมบัติอะไรตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนบวชได้สมบัติอะไรนี่ผมคงไม่ต้องพูดหรอกครับเพราะท่านได้กันแล้ว ได้แล้วครับได้สมบัติกันแล้ว ได้สมบัติคือได้ปัญญา ดีแล้วครับสาธุเจ้าพระคุณมีปัญญามันมีทรัพย์อยู่นับแสน ปัญญาปฏิปชาริโตแล้วครับมีปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกแต่ที่นี่มามีปัญญาแล้วนี่ดิ ได้สมบัติอันนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวจะรู้จักใช่ไหมนี่บางคนได้มีปัญญาโทมไป ผมเห็นพระที่ซึกกันไปนี่ครับ เป็นมหาก็มีครับที่ซึกไปนี่มหาก็มี จบนักธรรมเอกก็มีเรียนทางโลกมาจบ แม้แต่จบปริญญาอย่างคุณนี่ผมก็เห็นซึกก็มีครับ ปะกันพบกันแล้วผมว่าเออ มันไปอุตส่าห์เรียนได้มาจนขนาดนั้นสูงจนขนาดนั้น ทำไมยังเอาตัวไม่รอด ยังเอาตัวไม่รอดมันเข้าตามคำโบราณว่าความรู้ถมหัว เอาตัวไม่รอด คือมันรู้เตลิดไปมันรู้สูงโพดไป เลยไม่ปฏิบัติกันนี่เรื่องมูนี่สำคัญที่สุดครับเจ้าพระคุณสำคัญที่สุด เพราะว่าคนทุกวันนี่ผมพูดเลยครับคนทุกวันนี่ในบ้านนอกก็ดีในที่เจริญก็ดี ผมบอกว่าคนทุกวันนี่นะครับรู้กันแต่หนังสือแต่ไม่รู้ภาษา เด็กเล็กเด็กน้อยคือกันครับรู้หนังสือแต่ไม่รู้ภาษาแต่ก่อนนี่ผมเรียนจบแค่ป สี่เดี๋ยวนี้เรียนจบป เจ็ดเรียน เอ บี ซี ดี ด้วยเรียนมกันอีกเจ้าพระคุณลองดูเถอะครับรู้ภาษาไหมไม่รู้ภาษาดอกครับสู่พ่อเราแม่เราไม่ได้ พ่อเราแม่เราเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ถูกแกไม่รู้หนังสือก็จริงแล้วแต่แกรู้ภาษา แกรู้ภาษาพระ ภาษาพูดกับพระที่พูดยังไง เดินทางพระที่เดินยังไงเขาหาพระที่เขายังไง พูดกับใครยังไงแกรู้ภาษาหมดรู้ภาษากินก็รู้ภาษาเดินก็รู้ภาษา นั่งนอนอะไรคนเฒ่าคนแก่รู้ภาษา พระนิสิตนักศึกษาลองดูว่าเยาวชนคนในประเทศเราทุกวันนี่รู้หนังสือน่ะรู้ภาษาไหม พูดมันก็ไม่รู้ภาษา ที่พูดกับพระที่พูดยังไงไม่รู้ภาษา พอพูดยังไงมันบาปพูดยังไงมันถูกพูดยังไงมันผิด ไม่รู้ภาษาก็แล้วครับแม้แต่ผมยังไม่หวังนี่ยังด่าเอา ขนาดมันไปเป็นตำรวจมันสอบตำรวจได้ไปเป็นตำรวจอยู่อำเภอจักราช ผมนำพระนำเณรไปสอบธรรมะวัดจะคุเขปลอกพระเณรก็ขึ้นรถอีแตนตุกๆไปผมก็ขึ้นรถของผมไป มันก็เป็นจราจรอยู่ปากทาง มันเห็นผมมันก็เรียกตะโกนถาม หลวงพ่อหลวงพ่อที่นำลูกศิษย์ไปแข่งกีฬาสีนี้ว่าเอาหาป้า มึงช่างไม่รู้ภาษาสักนิดนะเว้ยว่ะ พระพ่อพระแม่มึงไหนเราเคยไปแข่งกีฬา เขาก็ตอบอย่างนั้นมันพูดไม่รู้ภาษาว่าอะไรที่เป็นบาปอะไรที่เป็นบุญสมปิมันจีว่าครับเจ้าคุณเวลานี้นะเขาว่าเรามากครับ เออครับบางทีมันเห็นเหลืองๆนี่เสียเหลืองไว้กันดูทั่ว มันพูดไปได้นี้ครับเจ้าพระคุณ พูดได้ยังไง พุทธเจ้าท่านเคยเรียกเขาว่าอย่างนั้นนี้ มันว่ากันหลายคนนะครับผมยังไปตอบกับนายอำเภอคนหนึ่งมันบอกว่าเหรียญก็ใครไม่เหรียญไม่เหรียญก็เสือเหลืองอย่าไว้ เสือเหลืองมันใครเราพลาดได้เอาไอ้หาปัดพระมันเป็นเสือนี่เว้ยมันไปกัดหัวใครวะ ครับพวกผมไม่เหมือนกันนะต่อกันเลยครับ นี่แหละครับพูดไม่รู้ภาษาแม้แต่ลูกแต่เต้านี่เจ้าพระคุณลองดูน้องนุ่งเจ้าพระคุณก็ดีพี่น้องเจ้าพระคุณลองดูครับผมนี่สังเกตครับผมนี่นักสังเกต เด็กเด็กเด็กน้อยทุกวันนี่คือกันกับเจ้าพระคุณพูดกับพ่อกับแม่นี่ไม่เคยรู้ภาษาเลย ผู้หญิงบางคนนี่แต่งตัวสวยบ่แพ้งามบ่แพ้ พูดกับพ่อกับแม่แต่ทีสังกะสีเลี่ยนเปี้ยๆเดินแต่ละทีนี่ผ้าถุงผ้านุ่งมันหมอจิละหัวพ่อหัวแม่ พ่อแม่นอนอยู่มันเดินแต่ละทีหัวพ่อหัวแม่หมอจิตกหมอนไม่ไม่รู้ภาษีภาษาเลย กินก็ไม่รู้ภาษาคนครับ โอ้ยสัตว์มันเดินกิน ครับสัตว์มันเดินกินเจ้าพระดูเจ้าพระคุณดูคนเดี๋ยวนี้เมืองไทย อ่าเดินกินลูกชิ้นปิ้งเดินกินตูดไก่ปิ้งเดินดูดน้ำผงน้ำแข็งแม่มสาดได้เลย รู้ภาษาอะไร บ้านเมืองไทยสกปรกก็ย้อนกินไม่รู้ภาษาไหมกินไม่รู้ภาษา รับนอนคือกันไม่รู้ภาษีภาษากันคนทุกวันไม่คือคนแต่ก่อนครับเจ้าพระคุณผมว่าจริงๆครับคนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเจ้าพระคุณช่วยครับนิมนต์ช่วย แรงนี่จะไปบวชสามเณรที่ไหนจะไปจัดการที่ไหนยังไงนิมนต์กับเอาเยาวชนให้หนักๆเยาวชนนี่สำคัญที่สุดครับเจ้าพระคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วสำคัญอย่างคนเฒ่าคนแก่มูนี่ไม่เป็นไรดอกนี่ที่มาเนี่ยไก่ในสุ่มเนี่ย ไก่ในสุ่ม ขุนข้าวเปียกกินข้าวเปียกขุนข้าวสารกินข้าวสาร เขาไม่ให้กินก็เคี้ยวก็แกกก็แกกอยู่น่ะ ท่านไม่ว่ากันท่านอย่าไปเกลียดกันเด้อ